สวัสดีค่ะกรไพ่ออราเคิลวันนี้กับพลังตัวเลขในเบอร์มือถือ ก่อนอื่นก็จะมาขออธิบายถึงความเชื่อของพลังตัวเลขนี้ก่อนนะคะว่าตัวเลขต่างๆที่เราเห็นอยู่นั้นความจริงแล้วก็คือการแทนพลังของดวงดาวนั่นเองอย่างเช่นเลข1ก็คือตัวแทนของดาวอาทิตย์ซึ่งคุณลักษณะของดาวอาทิตย์เป็นเช่นไรนั่นก็หมายความว่าเลขนั้นก็จะมามีบริบทกับผู้ใช้แบบนั้นนั่นเองค่ะ วันนี้ลองมาดูกันค่ะว่าเบอร์ตัวอย่างนี้มีความหมายและบริบทต่อผู้ใช้ยังไงบ้าง ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราจะไม่นับรวมเลข3ตัวแรกที่เป็นเลขรวมของคน เราจะคิดเฉพาะเลข7ตัวหลังเท่านั้นที่เป็นเลขระบุเฉพาะเจาะจงมาแล้วสำหรับบุคคลจริงๆ การทำนายตัวเลขแบบนี้จะเป็นแบบตำรับของพี่กรณ์ลองไปฟังการทำนายกันดูค่ะ8 2 4 1 4 6 5 เริ่มต้นเลยบริบทของเบอร์นี้โดยรวมจากเลขกลุ่มนี้ คุณจะโชคดีจากความเสี่ยงทุกชนิด เป็นก้าวของเศรษฐีผู้มีโชคตลอดกาล จะได้มากบ้างน้อยบ้างผสมผสานกันไป ทำให้คุณมีเงินทองใช้สอยไม่ขาดมืออย่างแน่นอน บริบทของเลขนี้ยังทำให้คุณใจใหญ่ใจกว้างใจนักเลง กล้าคิดกล้าตัดสินใจและกล้าที่จะลงทุนอีกด้วย จึงเหมาะกับนักเสี่ยงโชค นักธุรกิจที่ชอบการลงทุน ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่รีบกลับไปดูเลยค่ะว่าคุณมีเลขกลุ่มนี้แล้วหรือยัง บริบทต่อมาของกลุ่มเลข จะทำให้คนใช้ดูสวยหล่อมีเสน่ห์สุดๆฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียว ด้วยเลขเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ที่มีถึง2คู่ คุณจะมีวาจาที่ทำให้ใครๆก็รักและก็เคลิ้มไปกับคำพูดของคุณได้ เป็นคนพูดเก่ง เป็นมิตรเข้ากับคนได้ง่าย บุคลิกของเลขยังทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่แต่งตัวเก่งชอบความดูดี และมีรสนิยมมีสไตล์เป็นของตัวอีกด้วย ใครที่มีเลข2คู่นี้อยู่ในเบอร์บอกเลยว่าคุณจะดูสวยหล่อไปเองเลยค่ะ กลับไปดูกันเลย บริบทต่อมาของกลุ่มเลข เลขกลุ่มนี้เปรียบเสมือนอาวุธทางปัญญาของเบอร์นี้เลย ภาวะของความเป็นผู้นำดูน่าเชื่อถือ ความเฉลียวฉลาดในการใช้คำพูดในการติดต่อเจรจาสื่อสารอย่างมีไหวพริบ เป็นกลุ่มตัวเลขของการสื่อสารที่ช่วยส่งเสริมเรื่องการเงินอย่างดีมากทีเดียวค่ะ ความหมายจากการเรียงร้อยเลขในตำแหน่งของเบอร์นี้ ภายในของคุณจะมีภาวะความเป็นผู้นำ การดูแลคนรอบข้างเป็นศูนย์กลางของบริวารญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ที่จะเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับคุณอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ไม่มีขาดเลยค่ะ แม้ว่าเบื้องลึกบางครั้งคุณจะมีแอบเหงาและว้าเหว่บ้าง ด้วยอิทธิพลของเลขหนึ่ง แต่คุณก็จะเป็นคนที่เหงาได้ไม่นาน ด้วยตัวเลขของการเดินทาง การสื่อสารที่คุณจะมีดวงจร หรือการไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ต้องออกไปพบปะผู้คนอยู่เสมอ ต้องมีการเคลื่อนย้าย หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายที่อยู่อาศัย หรือเกี่ยวข้องกับการเดินทางตลอดเวลาด้วยความมีเสน่ห์และความเป็นมิตรของคุณ จะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีความโชคดี ไปไหนมาไหนก็จะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากคนรอบข้างไม่ขาดสาย เป็นที่รักของทุกๆคน คุณจะเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับที่ดีในคราวเดียวกัน โดยรวมของเบอร์นี้นะคะ คุณจะเป็นคนที่มีความโชคดีในความเสี่ยงทุกชนิด คุณจะมีความสุขอยู่กับความเป็นอยู่กับญาติมิตรบริวารเพื่อนฝูงทั้งหลายที่จะเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณ ทั้งในเรื่องการงานและเรื่องความเป็นอยู่ คุณจะมีเงินทองให้ใช้สอยตลอดกาลอย่างมีความสุขเลยค่ะ วันนี้พี่กรณ์ก็ขอจบการทำนายพลังตัวเลขกับเบอร์มือถือไว้เท่านี้ในตำรับของพี่กรณ์นี้นะคะ หากใครชอบก็รบกวนเข้ามากด Subscribe กดไลค์หรือกดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่กรณ์ด้วยนะคะ แล้วหากใครสนใจให้พี่กรณ์ทำนายเบอร์มือถือให้ ก็เข้ามา comment ในคลิปนี้นะคะ หรือจะเข้าไปติดตามในเพจ Facebook กรไพ่ออราเคิลและ inbox เข้าไปถามไถ่ให้ทำนายกันได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ